กทมระดมกำลังเจ้าหน้าที่จัดระเบียบถนนราชดำเนินวันแรกนะคะมีการไล่รื้อแผงค้าที่กีดขวางทางเท้าสร้างความไม่พอใจให้กับผู้ค้าสลากเป็นอย่างมากค่ะ พลตำรวจตรีวิชัย สังข์ประไพที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครระดมเทศกิจตำรวจทหารลงพื้นที่จัดระเบียบบริเวณถนนราชดำเนินเป็นวันแรกเริ่มตั้งแต่แยกผ่านฟ้าถึงโรงแรมรัตนโกสินทร์โดยเจ้าหน้าที่ได้เก็บและรื้อสิ่งกีดขวางโต๊ะแผงสลากกินแบ่งรัฐบาลที่วางระเกะระกะบนทางเท้าทั้งสองฝั่งออกจนหมดท่ามกลางความไม่พอใจของผู้ค้าสลาก ผู้ค้าได้พยายามชี้แจงให้เข้าใจว่าจุดนี้เป็นที่ทำมาหากินมานานแล้วย้ายไปที่อื่นก็ขายสลากไม่ได้และได้รวมตัวกันชูป้ายประท้วงขอพื้นที่ขายสลากต่อไป
ขนาดแค่ตรงนี้ค่าเช่าปีหกหมื่น
ค่ะ แล้วที่ใหม่ล่ะคะ
ที่ใหม่ ที่เขาเขาให้ไปเราไปดูแล้วคือมันไม่ใช่อ่ะมันเป็นตลาดร้างแล้วเราจะไปขายให้ใคร แล้วแล้วที่ทำมาหากินเราอยู่ตรงนี้ลูกเต้าเราเรียนอยู่ที่นี่บ้านเช่าเราอยู่ที่นี่ให้เราย้ายไปที่อื่นแล้วแล้วครอบครัวเราทำไง
ไม่ใช่แค่ผู้ค้าสลากเท่านั้นที่เดือดร้อนไม่พอใจผู้ค้าอื่นๆก็ไม่พอใจกับการจัดระเบียบในครั้งนี้
กล้ากันบ้างครับ แทนที่จะบอกว่าอีกเดือนหรือกี่กี่เดือนก็ว่ามาผมจะได้ เตรียมพร้อมได้แต่นี่ปุบปับมาแล้วผมจะทำไงกันครับ ไม่มีครับ ไม่มีครับ มีเพิ่งปุบปับแล้วก็ไล่เลยครับ
พลตำรวจตรีวิชัยยืนยันว่าไม่ผ่อนผันให้กับกลุ่มใดอย่างเด็ดขาดเพราะว่าคนส่วนใหญ่เดือดร้อน